นิทานเรื่องเจ้าหญิงนิทรา ตอนที่1 คำสาปของแม่มด ในอาณาจักรอันสงบสุขแห่งหนึ่ง พระราชาและพระราชินีทรงปรารถนาจะมีบุตรมาเนิ่นนาน จนกระทั่งวันหนึ่งพระราชินีประสูติพระธิดาผู้เลอโฉม นามว่า ออโรรา การประสูติของเจ้าหญิงน้อยสร้างความยินดีให้แก่ชาวอาณาจักรเป็นอย่างมาก พระราชาและพระราชินีจึงจัดงานเฉลิมฉลองใหญ่โต พร้อมเชิญแขกจากทั่วทุกสารทิศ รวมถึงนางฟ้าที่ทรงคุณวุฒิ3องค์ ซึ่งจะมอบพรให้กับเจ้าหญิงเพื่อชีวิตที่ดีและเปี่ยมสุข นางฟ้าองค์แรกมอบพรให้เจ้าหญิงออโรรางดงงามดุจดอกไม้งาม และแสงดาวที่ทอประกาย นางฟ้าองค์ที่สอง มอบพรให้เจ้าหญิงมีเสียงอันไพเราะสนอหูเหมือนสายลมพัดผ่านดอกไม้ ทั้งอาณาจักรร่วมยินดีกับอนาคตที่สดใสของเจ้าหญิง แต่ทันใดนั้นเอง เสียงประหลาดดังขึ้นกลางห้องโถง บรรยากาศของงานเลี้ยงพลันเงียบลง ขณะที่หญิงชุดดำปรากฏตัวขึ้นเธอคือ มาลิฟิเซนต์ แม่มดทรงพลังผู้โกรธเกรี้ยวเพราะไม่ได้รับเชิญมาในงานเลี้ยงสำคัญนี้ ด้วยความโกรธแค้นมาลิฟิเซนต์สาปแช่งเจ้าหญิงออโรราด้วยคำสาปอันน่าสะพรึง เมื่อออโรราเติบโตจนครบ 16 ปี มาลิฟิเซนต์กล่าวเสียงเยือกเย็น เธอจะถูกเข็มปั่นด้ายที่นิ้ว และจะหลับไหลอย่างไม่รู้จักตื่นไปตลอดกาล หลังประกาศคำสาปอันชั่วร้ายมาลิฟิเซนต์หายวับไป ทิ้งไว้เพียงความเศร้าสลดและความหวาดกลัวให้แก่ผู้คนในอาณาจักร พระราชาและพระราชินีถึงกับทรุดลงกับพื้นด้วยความเสียใจ แต่ก่อนที่ความหวังทั้งหมดจะสิ้นสุด นางฟ้าองค์สุดท้ายผู้ยังไม่ได้มอบพร ได้ก้าวเข้ามาปลอบโยนทั้งสอง และกล่าวว่าเธอไม่สามารถลบคำสาปได้ แต่สามารถผ่อนคลายให้เบาบางลง ข้าจะเปลี่ยนคำสาป นางฟ้ากล่าวเสียงอ่อนโยน ให้เจ้าหญิงไม่ต้องหลับไปตลอดกาล หากมีจุมพิตแห่งรักแท้ เจ้าหญิงจะได้ฟื้นตื่นขึ้นมา แม้จะไม่อาจแก้คำสาปได้ทั้งหมด แต่นางฟ้าก็มอบความหวังให้กับพระราชาและพระราชินี ด้วยความตั้งใจที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องออโรรา ทั้งสองจึงสั่งเผาทำลายเครื่องปั่นด้ายทั่วทั้งอาณาจักร เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกสาวต้องพบเจอกับชะตากรรมตามคำสาปของแม่มด ตอนที่สองชีวิตวัยเยาว์ของเจ้าหญิงออโรรา เพื่อปกป้องเจ้าหญิงออโรราจากคำสาป พระราชาและพระราชินีตัดสินใจ ส่งเธอไปอาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กกลางป่าลึก ซึ่งห่างไกลจากพระราชวัง และความอันตรายใดๆที่อาจเกิดขึ้น โดยมีนางฟ้าใจดีทั้งสามองค์ได้แก่ฟลอรา ฟาน่า และเมอรี่เวเทอร์คอยดูแลเลี้ยงดูเจ้าหญิงตั้งแต่ยังเล็ก พวกเธอปลอมตัวเป็นหญิงชรา และตั้งชื่อใหม่ให้เจ้าหญิงว่า โรส เพื่อซ่อนตัวตนที่แท้จริงและป้องกันการค้นหาจากแม่มดมาลิฟิเซนต์ ออโรราเติบโตขึ้นท่ามกลางป่าที่งดงาม ล้อมรอบด้วยต้นไม้เขียวขจีและเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ แม้จะไม่รู้ตัวว่าตนเป็นเจ้าหญิง แต่เธอมีความสุขและผูกพันกับธรรมชาติ ด้วยความงามและความอ่อนโยน ออโรรามักจะร้องเพลงเพราะๆให้สัตว์ป่าและเหล่านกฟัง พวกสัตว์ต่างรักและคอยเป็นเพื่อนเล่นกับเธอเสมอ นางฟ้าทั้งสามพยายามเลี้ยงดูออโรราอย่างเรียบง่าย และคอยสอนสิ่งต่างๆที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน แม้จะมีเรื่องต้องระวังและการปิดบังความจริง แต่พวกเธอก็รักและผูกพันกับออโรราราวกับลูกแท้ๆของตนเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกนางฟ้าคอยระวังไม่ให้มีสิ่งของแหลมคมใดๆอยู่ใกล้ออโรรา เพื่อป้องกันไม่ให้คำสาปของมาลิฟิเซนต์เป็นจริง เมื่อออโรราเริ่มเติบโตเป็นสาวสวย นางฟ้าทั้งสามเริ่มหวาดกลัวถึงวันที่เธอจะครบ 16 ปี แม้จะรู้ว่าคำสาปอาจหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่นางฟ้าก็หวังว่าความรักและความคุ้มครองที่พวกเธอมีให้ จะช่วยให้เจ้าหญิงปลอดภัยไปตลอดชีวิต ในขณะเดียวกันมาลิฟิเซนต์ก็ยังเฝ้าติดตามความเป็นไปของเจ้าหญิงอย่างไม่ลดละ เธอค้นหาเบาะแสเกี่ยวกับออโรราและเฝ้ารอเวลาที่คำสาปจะบังเกิดผล เมื่อเจ้าหญิงเติบโตถึงวัยแห่งโชคชะตาที่เธอวางไว้ ชีวิตในป่าของเจ้าหญิงออโรราเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความสุขเรียบง่ายและอิสรภาพ โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าแท้จริงแล้วเธอคือใคร และชะตากรรมที่กำลังรอคอยเธออยู่นั้น จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาล ตอนที่ 3 พบรักในป่า เมื่ออายุครบ 16 ปี ออโรราเติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวที่งดงามและอ่อนหวาน จนเป็นที่รักของเหล่านางฟ้าและเหล่าสัตว์ป่า วันหนึ่งในฤดูใบไม้ผลิที่อากาศสดใส ออโรราออกไปเดินเล่นและร้องเพลงท่ามกลางต้นไม้และดอกไม้ในป่า เสียงของเธอแสนไพเราะจนดึงดูดสัตว์น้อยใหญ่ให้มารวมตัวกันใกล้ๆ แต่ครั้งนี้มีคนอีกคนหนึ่งที่ได้ยินเสียงเพลงอันไพเราะของเธอเช่นกัน เจ้าชายฟิลิป ผู้กำลังเดินทางผ่านป่าได้ยินเสียงเพลง และติดตามเสียงนั้นไปจนพบกับหญิงสาวงดงามที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เมื่อสายตาของเจ้าชายและออโรราสบกัน ทั้งสองรู้สึกถึงความผูกพันบางอย่างทันที ราวกับว่าเคยรู้จักกันมานาน เจ้าชายเข้าไปทักทายและพูดคุยกับเธอ แม้ว่าออโรราจะไม่รู้ว่าเขาเป็นเจ้าชาย และเจ้าชายก็ไม่รู้ว่าเธอคือเจ้าหญิงผู้ถูกคำสาป แต่ทั้งสองรู้สึกถึงความอบอุ่นและมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก ออโรราและเจ้าชายใช้เวลาร่วมกันในป่า พูดคุยและหัวเราะราวกับโลกทั้งใบมีเพียงพวกเขาสองคน ความผูกพันเริ่มเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะเพิ่งพบกันเพียงไม่นาน ก่อนจากกัน เจ้าชายฟิลิปและออโรราสัญญาว่าจะกลับมาพบกันอีกที่นี่ในป่า ทั้งสองจากกันด้วยความอาลัยและความหวังที่จะได้เจออีกครั้ง เมื่อออโรรากลับมาถึงกระท่อม นางฟ้าทั้งสามรู้สึกประหลาดใจเมื่อเห็นเธอดูมีความสุขและเต็มไปด้วยความฝัน นางฟ้าจึงถามว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้าง ออโรราเล่าให้ฟังถึงการพบกับชายหนุ่มในฝันที่เธอเพิ่งได้พบเจอโดยไม่รู้ว่าชายหนุ่มนั้นคือเจ้าชาย และตัวเธอเองคือเจ้าหญิงแต่ความสุขนั้นอยู่ได้เพียงไม่นาน เมื่อถึงช่วงบ่ายของวันนั้น นางฟ้าเปิดเผยความจริงอันโหดร้ายที่เธอไม่เคยรู้มาก่อน ให้เจ้าหญิงฟังว่าแท้จริงแล้ว เธอคือเจ้าหญิงออโรรา และในวันนี้เธอต้องกลับไปที่พระราชวัง เพื่อพบพ่อแม่ที่แท้จริงของเธอ ความจริงนี้ทำให้ออโรรารู้สึกสับสนและเศร้าใจ เธอคิดถึงชายหนุ่มที่พบในป่า และไม่รู้ว่าเขาจะตามหาตัวเธอได้อย่างไร แต่ด้วยความเคารพต่อนางฟ้าและความกตัญญูต่อพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด เธอจึงยอมกลับไปยังพระราชวัง ทั้งที่ในใจยังโหยหาถึงความรักที่เพิ่งได้พบในป่า ตอนที่ 4 คำสาปเป็นจริง เมื่อกลับมาถึงพระราชวังเจ้าหญิงออโรราได้พบกับพระราชาและพระราชินีผู้เป็นบิดามารดาแท้ๆของเธอ ทั้งสองทรงดีใจอย่างมากที่ได้พบพระธิดาอีกครั้ง หลังจากที่ต้องจากกันไปนานหลายปี พวกเขาได้จัดงานเลี้ยงใหญ่เพื่อเฉลิมฉลองการกลับมาของเจ้าหญิง ขณะที่ทุกคนต่างยินดีออโรรากลับรู้สึกเศร้าใจลึกๆ เพราะยังคิดถึงชายหนุ่มที่ได้พบในป่า และนึกถึงคำสัญญาที่ให้กันไว้ว่าจะกลับมาพบกันอีก ในขณะที่งานเลี้ยงดำเนินไปอย่างรื่นเริง แม่มดมาลิฟิเซนต์ที่เฝ้ารอคอยโอกาสนี้มานานก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างลึกลับ เธอใช้มนต์สะกดหลอกล่อให้ออโรราเดินไปตามเสียงเรียกที่ดังขึ้นในพระราชวัง จนไปถึงห้องลับที่อยู่บนหอคอยสูงสุด ที่นั่นออโรราพบกับเครื่องปั่นด้ายเก่าแก่ที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ในสภาวะที่เหมือนต้องมนต์สะกดออโรราเดินเข้าไปใกล้เครื่องปั่นด้าย และยื่นมือออกไปอย่างไม่รู้ตัว เพียงปลายนิ้วสัมผัสเข็มปั่นด้าย คำสาปของแม่มดก็เป็นจริงในทันที ร่างของออโรราทรุดลงและหลับไหลไปในพริบตา ตกอยู่ในห้วงนิทราที่ลึก และไม่มีสิ้นสุด เมื่อพระราชาและพระราชินีทราบเรื่อง ต่างก็เสียใจและสิ้นหวัง นางฟ้าทั้งสามจึงพยายามปลอบโยนพระราชาและพระราชินี พร้อมทั้งคิดหาวิธีปกป้องอาณาจักรไม่ให้ตกอยู่ในความเศร้าโศก ด้วยการใช้มนต์วิเศษให้ทุกคนในพระราชวัง รวมถึงพระราชาและพระราชินี หลับไหลไปพร้อมกับเจ้าหญิงออโรรา เพื่อให้พวกเขารอคอยอย่างสงบ จนกว่าจะถึงวันที่คำสาปจะถูกทำลายได้ ในขณะเดียวกันเจ้าชายฟิลิปที่ตามหาหญิงสาวที่เขาพบในป่า ได้ทราบข่าวเกี่ยวกับเจ้าหญิงออโรราและคำสาปอันชั่วร้าย เขาจึงตัดสินใจเดินทางมายังพระราชวัง เพื่อตามหาหญิงสาวในฝันของเขา และช่วยเหลือเธอให้รอดพ้นจากคำสาป แต่การเดินทางไปช่วยเจ้าหญิงนั้นไม่ง่ายดาย เมื่อมาลิฟิเซนต์รู้ว่าเจ้าชายฟิลิปคือผู้ที่มีความหวังจะทำลายคำสาปของเธอได้ เธอจึงขัดขวางโดยสร้างอุปสรรคมากมาย รวมถึงใช้มนต์ดำเปลี่ยนตัวเองเป็นมังกรร้ายที่น่ากลัว เพื่อปกป้องหอคอยที่เจ้าหญิงออโรราหลับไหลอยู่ ในการต่อสู้ครั้งนี้ เจ้าชายฟิลิปต้องเผชิญกับความท้าทายและอันตรายที่ร้ายแรง แต่ด้วยความรักที่มั่นคงและความกล้าหาญ เขามุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือออโรราให้ตื่นจากคำสาป ตอนที่ 5 จุมพิตแห่งรักแท้ เจ้าชายฟิลิปต้องต่อสู้กับมาลิฟิเซนต์ที่แปลงร่างเป็นมังกรยักษ์ มังกรพ่นไฟ และกางปีกอันมืดมิดปกคลุมท้องฟ้า พยายามขัดขวางไม่ให้เจ้าชายผ่านไปถึงหอคอยที่ออโรราหลับไหลอยู่ นางฟ้าทั้งสามช่วยเสริมพลังให้ดาบของเจ้าชาย จนมันกลายเป็น ดาบแห่งความจริง อาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถทำลายมนต์ดำของมาลิฟิเซนต์ได้ การต่อสู้อย่างดุเดือดดำเนินไปจนในที่สุด เจ้าชายสามารถใช้ดาบแห่งความจริงแทงเข้าหัวใจของมังกร มาลิฟิเซนต์พ่ายแพ้และสลายกลายเป็นเถ้าธุลีในที่สุด เส้นทางสู่หอคอยจึงเปิดให้เจ้าชายฟิลิปเดินทางไปยังห้องที่เจ้าหญิงออโรราหลับไหลอยู่ เมื่อเจ้าชายมาถึงเขาเห็นออโรรานอนอยู่บนเตียงสีขาวบริสุทธิ์ ราวกับกำลังฝันหวาน แต่ไม่อาจตื่นขึ้นมาได้เจ้าชายฟิลิปมองเธอด้วยความอ่อนโยน และความรักอันลึกซึ้ง ความรักที่เติบโตขึ้นในใจตั้งแต่แรกพบกันในป่า จึงก้มลงมอบจุมพิตอันแสนอ่อนโยนให้กับเธอ จุมพิตแห่งรักแท้นี้เป็นดั่งพลังที่สามารถปลุกเจ้าหญิงจากคำสาปชั่วร้าย ทันใดนั้นออโรราก็ลืมตาขึ้นเสียงเพลงแห่งความสุขดังก้องทั่วทั้งพระราชวัง ขณะเดียวกันนั้นทุกคนในพระราชวังที่หลับไหลก็ได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง รวมถึงพระราชาและพระราชินีที่โอบกอดออโรราด้วยความยินดี ทั้งอาณาจักรเต็มไปด้วยความรื่นเริงยินดีที่คำสาปถูกทำลาย เจ้าหญิงออโรราและเจ้าชายฟิลิปกลับมาพบกันอีกครั้ง พวกเขาได้เฉลิมฉลองกับทุกคนในอาณาจักร และประกาศมั่นหมายกัน ท่ามกลางดอกไม้และเสียงดนตรี ทั้งสองมองตากันด้วยความรัก และคำมั่นสัญญาว่าจะร่วมเดินทางไปด้วยกันชั่วชีวิต เรื่องราวจบลงอย่างมีความสุข เจ้าหญิงออโรราและเจ้าชายฟิลิปครองรักกัน และนำพาอาณาจักรสู่ความสงบสุขอีกครั้ง